สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับวันนี้นะครับ มาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ยี่ห้อ PSI ครับผม วันนี้นะครับเรามาติดตั้งบ้าน คุณพี่สุมาลีนะครับบ้านหนองหอยครับ เป็นชุด 3.3 กิโลวัตต์ 4 แผงครับ แผง 550 วัตต์ยี่ห้อ PSI 4 แผงนะครับชุดนี้ประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ 1,000 บาทนะครับ วันนี้ เป็นหลังคานะครับโบราณครับ แต่ว่า คุณพี่เขาทำ รางเหล็กไว้ให้ครับนี่ครับเราก็จะทำการยึด L feed แล้วก็ยึดรางบนเหล็กนี่เลยนะครับ นี่ครับ วันนี้เป็นชุด PSI นะครับ ครบเซตเลยนะครับ ทำบนหลังคาแบบนี้นะครับมัน ยึดตัว A-hook จะยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าทำเหล็กขึ้นมารองรับแบบนี้ครับติดตั้งได้สบายเลยครับ ประหยัดค่าไฟตอนกลางวันได้นะครับ เหมาะสำหรับเปิดแอร์ตอนกลางวัน1ตัวนะครับ ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็ม พร้อมจะติดตั้งให้บ้านลูกค้านะครับที่ต้องการติดตั้งโซลาร์เซลล์ เพื่อประหยัดค่าไฟนะครับตอนกลางวันครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราก็กำลังทำการติดตั้งตัว L feed นะครับ ยึด L feed กับโครงเหล็กเลยนะครับตอนนี้ครับ
สี่ไฮอ่ะพี่ก็ว่าไปเรื่อย
ลูกพี่อ่ะ ครับ ตอนนี้ครับยึด L feed นะครับติดกับโครงเหล็ก
พี่โต้ของพี่อาทิตย์เขียน
นี่ครับ
สีไม่เนี่ยเนาะ
แน่นหนาเลยนะครับ เนี่ยเราก็จะยึด L feed ยาวถึงนู่นเลยนะครับ นี่ครับแน่นปึกเลยครับไม่มีหลุดแน่นอนครับ นี่ครับ L feed ครับ
วัดละหารเลย พวกเรียมมาเหรอคิว พวกเรียมมาละไอพี่มา
ขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึด L feed นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะเอารางเรียวนะครับขึ้นมาวางครับ นี่ครับ เอารางเดียวขึ้นมาติดตั้งกับตัว L feed ที่เรายึดไว้เมื่อกี้นะครับ
เอาเส้นขึ้นมาเลยคิว ไปเขาก็ยื้อไปกับคิวเขายื้อไปกับเงี้ยมเล็กฮะ เงี้ยมมาเป็นยังพี่เงี้ยมมาแล้ว
นี่ครับตัว L feed ครับ เอามายึดกับรางเลี้ยวนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนยึดรางนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราทำการเชื่อมแต้ม เหล็กให้ลูกค้านะ ให้มั่นคงครับ
หาช่างหน่อย
ครับ
ไอหัวซ้ายไม้นะหาไม้
ตอนนี้ครับเราทำการเดินรางเลี้ยวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ทำการเดินท่อร้อยสายครับสำหรับสาย PV นะครับสายโซลาร์เซลล์ครับเข้าไปที่ชุดควบคุมครับอินเวอร์เตอร์และตู้ combiner ครับ ใต้รางนะครับแล้วก็เดินท่อร้อยสายนะครับไม่ให้สายเปลือยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับบ้านลูกค้าครับ และมาตรฐานที่ดีครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดระยะวัดสายนะครับ เพื่อ ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็ทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ วันนี้4แผงครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ทุกครั้งนะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงนะครับ แผง550วัตต์ยี่ห้อ PSI นะครับ แผงก็จะได้ประมาณ45โวลต์นะครับตอนนี้ได้เท่าไหร่ครับ
44.5
44.5 ครับก็ได้นะครับ เราต้องทำการวัดแผงทุกครั้งนะครับก่อนขึ้นทำการติดตั้งครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปก็ทำการขึ้นแผงได้เลยครับ
ควบได้สูงไปเนาะ
ขึ้นไปแล้วครับ แผงที่2ครับ
ได้ ที่เขา
ก็12ขาดมาขึ้นปะ
นะครับเราขึ้นมาแล้วครับหมด3แผงครับตอนนี้ครับ
ได้ก่อน
แผงที่4กำลังมาครับ
ป้าไปเลยแผงอ่ะ
สื่อนะ
ห้าหลอกแตก
ขึ้นไปสอบดู
นี่ครับเรา ยึด มิดแคมป์นะครับ
ขึ้นไปอยู่ไหนเนาะ
ตัวยึดระหว่างแผงครับ
ได้เนาะเปิดได้แล้วนะ
นี่ครับ
นี่แหละตอนใส่บุญ นะ
ตอนนี้แผงที่4นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครบทั้ง4แผงนะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัว mid clamp ครับ สำหรับยึดระหว่างแผงนะครับ ตัว mid clamp ของ PSI นะครับก็จะมีหมุดเล็กๆนะครับหยักลงที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อให้สื่อถึงกันครับ เวลาเราต่อสายกาวนะครับ นี่ครับเวลามีไฟรั่ว ลงอุปกรณ์หรือว่าฟ้าผ่าไกลๆครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็ทำการ ติดตั้งเดินสายนะครับ เข้าไปที่ชุดควบคุมครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการยึดสายกาวนะครับ นี่ครับกับรางครับ ชุดนี้ครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวล็อกกาวครับ นี่ครับล็อกสายกาวครับ นี่ครับเวลามีฟ้าผ่านะครับหรือ มีไฟรั่วลงอุปกรณ์นะครับฟ้าผ่าไกลๆครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ตรง ตัวล็อกกาวครับก็จะมีหมุดเล็กๆนะครับเอาไว้หยักลง รางแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ประมาณนี้ครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็จะมีหมุดเล็กๆครับหยักลงรางครับเพื่อให้ ชุดกาวครับสื่อถึงกันหมดนะครับนี่ครับตัว end clamp ก็มีหมุดเล็กๆนะครับ นี่ครับ ตัว mid clamp end clamp ครับตัวล็อกกาวครับก็จะมีหมุด เพื่อให้สื่อถึงกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับไม่ต้องใส่แผ่นรองกาวครับ เพื่อการติดตั้งที่สะดวกรวดเร็วและ ปลอดภัยนะครับมั่นคงแข็งแรงครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เดินสายกาวครับ นี่ครับกับตัวล็อกกาว นี่ครับขั้นตอนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะไปทำการติดตั้งชุดควบคุม อินเวอร์เตอร์นะครับตู้ combiner ครับผม ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ เข้ามาที่ชุดควบคุมนะครับตู้ combiner ครับ จากแผง PV ครับ เข้าตู้ควบคุมครับ ตู้ combiner ครับ แล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์ครับ 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ชุดนี้ กำลังเดินสายเข้ามานะครับ
เดี๋ยวแม่ส่งละข้าว
ครับ เรากำลัง ติดตั้งชุด combiner ครับ ตอนนี้ ตัวนี้ครับ เราติดตั้ง CT กันย้อนนะครับ ป้องกันไฟย้อนนะครับ ไม่ให้ ย้อนไปที่การไฟฟ้าครับ เวลาโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้เกินนะครับ นี่ครับ
ได้ไปวัด AC แล้วพวกผมเปิดแผงที่
นี่ครับ รับรองครับ ไม่มีไฟย้อนครับตามมาตรฐานของการไฟฟ้าเลยนะครับ
ไปวัด AC ที่ว่ามาได้แล้วพวกผมเปิดแผงเรื่องอะไร
ตัวนี้แล้วก็ใส่ เฟกเหล็กกันน้ำนะครับ แน่นหนามาตรฐานครับผม ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการติดตั้งชุด combiner ครับ ก็ติดตั้งชุดอินเวอร์เตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ทำการทดสอบระบบนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ DC นะครับ อย่างนี้ฟิวส์ DC ครับ เสริกันฟ้า DC ครับ ชุดนี้เป็น RCBO ครับเบรกเกอร์ AC ครับ กันไฟฟ้า ไฟดูด ไฟรั่ว ไฟเกินครับ ชุดนี้เป็นเสริกันฟ้า AC ครับ เวลามีไฟรั่วนะครับ ฟ้าผ่าครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำการทดสอบระบบนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ ชุดนี้ 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ไฟกระพริบสีเขียวกำลังจะ reboot นะครับ อินเวอร์เตอร์ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้เราติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ 3.3 กิโลวัตต์ บ้านคุณสุมาลีครับหนองหอยครับผม วันนี้ชุดนี้ประหยัดค่าไฟสูงสุดนะครับ เดือนละ 1,000 บาทต่อเดือนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณสุมาลีครับ ที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์นะครับ บริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็ม ครับ ยินดีให้บริการ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม ขอบคุณมากครับ